Rainbow Cute Channel
โอ้โห ได้บัตรมาใหม่เนี่ย ว่าแต่เราจะแต่งสีอะไรดีนะ เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ย งั้นเอาสีชมพูดีกว่า ชิบชิบชิบเอ๋ ใครโทรมากันนะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มินนี่พูดค่ะ
อ้าวมินนี่จ้ายายมะลิเองนะจ๊ะจำยายได้หรือเปล่า
อ้าว คุณยายมาลีเองเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย ถึงโทรมาหามินนี่แต่เช้าเลย
อ๋อพอดีว่ายายเนี่ยอยากให้มินนี่มาดูแลบ้านยายให้หน่อยนะจ๊ะพอดียายจะไปต่างประเทศนะสักอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะ
แล้วถ้าหนูไปอยู่หนูสามารถเอาเพื่อนไปอยู่ด้วยได้ไหมคะ พอดีว่าหนูเนี่ยไม่อยากอยู่คนเดียวน่ะ
อ๋อเรื่องนั้นน่ะไม่มีปัญหาเลยจ้าถ้าหนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะจ๊ะหนูก็ชวนเพื่อนมาอยู่ด้วยได้เลยนะแต่ยายขอแนะนำว่าชวนเพื่อนแค่คนเดียวก็พอนะจ๊ะพอดีว่าที่นู่นนะค่อนข้างที่จะ วุ่นวายนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะคุณยายงั้นเดี๋ยวหนูเนี่ยจะชวนเพื่อนไปหนึ่งคนนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะมินนี่เดี๋ยวยายเนี่ยเตรียมขนมไว้ให้ก็แล้วกันนะจ๊ะถ้า มาถึงบ้านยายแล้วก็โทรมาหายายแล้วกันนะเดี๋ยวยายเนี่ยจะบอกรายละเอียดให้ฟังว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะจ๊ะ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณยาย เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย มินนี่เนี่ยไม่ได้เจอคุณยายนานมากเลย
อ๋อยายก็สบายดีนะจ๊ะมินนี่
เออ สวัสดีค่ะคุณยาย หนูเนเน่จังนะคะ เป็นเพื่อนของมินนี่เอง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
หวัดดีจ้ะเนเน่จังยายเนี่ยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะยายชื่อมาลิจ้าและนี่ก็ จะเป็นกฎข้อห้ามของวันตรุษจีนของบ้านยายนะจ๊ะยายเนี่ยก็ฝากให้มินนี่และเนเน่จังเนี่ยช่วยทำตามกฎข้อห้ามนี้ด้วยนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยยายก็จะต้องไปต่างประเทศแล้วนะจ๊ะอ๋อนี่กฎข้อห้ามนะจ๊ะ
มีกฎข้อห้ามในวันตรุษจีนด้วยเหรอคะคุณยาย นั่นนะสิคะ เพิ่งจะเคยพบเคยเจอเลยนะเนี่ย
วันตรุษจีนของทุกๆปีบ้านยายเนี่ยเราจะต้องทำตามกฎข้อห้ามนี้ด้วยนะจ๊ะยังไงก็ยายฝากทำตามด้วยนะจ๊ะย้ำว่าทำตามให้ครบทุกข้อนะจ๊ะห้ามไม่ทำแม้แต่ข้อเดียวเด็ดขาดเออยังไงก็ช่างเหอะยายเนี่ยจะต้องรีบไปแล้วล่ะฝากบ้านด้วยนะกุญแจก็อยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะจ๊ะถ้าหิวอะไรเนี่ยของกินก็อยู่ในตู้เย็นแล้วนะยายเนี่ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วงั้นยายขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว อะไรของคุณยายเธอเนี่ยมินนี่ ดูท่านรีบไปเหมือนกลัวอะไรบางอย่างเลยนะ นั่นนะสิเนเน่จัง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ช่างเหอะ ฉันว่าคงไม่มีอะไรหรอก เราเนี่ยไปสำรวจบ้านกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้าง ว้าว ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องทานข้าวและห้องครัวสินนะ โอ้โห มินนี่ ตรงนี้เนี่ยมีสวนข้างนอกด้วย เราสามารถออกไปข้างนอกด้วยได้นะเนี่ย ว้าว บรรยากาศบ้านคุณยายเนี่ยดีสุดๆ หูโซนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโซนที่ฉันชอบมากที่สุดเลยนะเนี่ย ก็คือโซนของกิน โอ้โห มีซูชิเต็มไปหมดเลยแหละเน่ๆจัง ใช่แล้วมินนี่ ฉันว่าคืนนี้เนี่ยซูชินี้น่าจะไม่รอดแน่นอน โอ้โห มินนี่ ตรงนี้เนี่ยมีระเบียงให้เราชมวิวธรรมชาติข้างนอกได้อย่างเต็มที่เลยอะจริงด้วยแหละเน่ๆจัง ตอนเด็กๆเนี่ยฉันชอบมาชมวิวตรงนี้มากๆเลยนะ อากาศก็ดีด้วย และส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของพวกเราสองคน งั้นฉันว่าพวกเราเนี่ยเก็บกระเป๋าไว้ที่นี่เลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราเนี่ยลงไปหาอะไรกินกันดีกว่า โอ้โห น้ำนี้ก็อร่อยเป็นบ้าเลยนะเนี่ย น้ำอะไรก็ไม่รู้ อู้ น้ำองุ่นโซดา บวกกีวีด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งเคยกินเลยนะ ยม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  อู้ ซาลาเปานี้ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยเน่ๆจัง ยมยมยม เออ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะมินนี่ เราเนี่ยลืมอะไรกันไปหรือเปล่าน่ะ ลืมอะไรงั้นเหรอเน่ๆจัง มินนี่ว่าก็ไม่ลืมอะไรนะแต่เนเน่จังว่า เอ๊ะ จริงด้วย ลืมหรือเปล่าว่าก่อนที่คุณยายจะไปเนี่ย คุณยายให้กฎข้อห้ามเราไว้ด้วยนะ แล้วก็ย้ำตลอดเลยว่าให้เราเนี่ยทำกฎข้อห้ามให้ครบทุกข้อด้วย ห้ามลืมทำแม้แต่ข้อเดียวเลยนะ เออ จริงด้วยแฮะ ว่าแต่กฎข้อห้ามหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออ๋อ เจอเจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่นี่ ฉันว่าก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็อาจจะเป็นกฎข้อห้ามทั่วไปแหละ ยังไงก็ช่างเหอะลองเปิดดูดีกว่านะมินนี่ เผื่อในกฎข้อห้ามเนี่ยจะมีอะไรแปลกใหม่ไปก็ได้ อืม ในนี้เขียนไว้ว่ากฎข้อห้ามในวันตรุษจีน ข้อที่หนึ่ง คุณห้ามออกจากบ้านของคุณหลังเวลาหนึ่งทุ่มของวันตรุษจีนเป็นเด็ดขาด และต้องล็อกประตูบ้านให้เรียบร้อย เออ ห้ามออกจากบ้าน หลัง หนึ่งทุ่มในวันตรุษจีนงั้นหรอ ทำไมกันล่ะเนเน่จัง สงสัย ที่เขาไม่อยากให้เราออกจากบ้านเนี่ยก็เพราะว่าแถวนี้เนี่ยบ้านคนก็น้อยด้วยส่วนใหญ่ก็เป็นแต่ป่า ก็อาจจะกลัวเราเกิดอันตรายละมั้งคงไม่มีอะไรหรอก และให้ล็อกบ้านเนี่ยก็คงกลัวขโมยเข้าบ้านน่ะอันนี้ก็พอเป็นไปได้นะก่อนเราเข้าบ้านเนี่ยเราก็ล็อกประตูบ้านเรียบร้อยหมดแล้วด้วยข้อนี้ก็ถือว่าเราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละใช่ใช่ใช่งั้นอ่านข้อที่สองต่อเลยต่อไปกฎข้อที่สองกฎข้อที่สอง ก่อนเวลาสองทุ่มให้คุณรีบไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายและเปลี่ยนชุดเป็นสีแดง ห้ามใส่ชุดสีอื่นเป็นเด็ดขาดต้องชำระล้างร่างกาย แล้วต้องใส่ชุดสีแดงอีกนะเนเน่จังฉันว่าก็เริ่มแปลกแล้วนะเนี่ยแต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้งวันตรุษจีนก็ต้องใส่ชุดสีแดงเป็นเรื่องปกติแล้วที่เขาให้เราอาบน้ำเนี่ยก็คงคิดว่าเราตัวเหม็นละมั้ง <laughs> ฮ่าฮ่าจริงด้วยเนเน่จังทำไมฉันถึงคิดไม่ได้เนี่ย ว่าแต่ฉันเนี่ยไม่ได้เอา ชุดสีแดงมาด้วยนะเธอเอามาเหรอ เออนั่นสิฉันก็ไม่ได้เอามาน่ะงั้นฉันว่าเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ไปหาชุดข้างบนดีกว่านะเผื่อคุณยายเนี่ยจะมีชุดสีแดงไว้ให้เราใส่ โอเคจ้างั้นเราไปอาบน้ำกันดีกว่านะตอนนี้เนเน่จังก็เริ่มเหนียวตัวแล้วด้วยอ่ะเนเน่จังดูที่พื้นนั่นสิเหมือนจะมีชุดอะไรด้วยก็ไม่รู้นะแล้วก็มีจดหมายด้วยนะอืมจริงด้วยงั้นมินนี่เนี่ยลองหยิบขึ้นมาอ่านดูสิเอ่อในจดหมายเขียนไว้ว่าสวัสดีจ้ามินนี่พอดีว่ายายเนี่ยได้เตรียมชุดสีแดงไว้ให้หนูสองคนแล้วนะจ๊ะในกฎข้อที่สองเนี่ยหนูสองคนก็ใส่ชุดสีแดงที่ยายเตรียมไว้ให้เลยนะจากคุณยายมะลิโอ้โหคุณยายเนี่ยรู้งานสุดๆเลยนะเหมือนรู้ว่าเราสองคนเนี่ยไม่มีชุดสีแดงงั้นก็ดีเลยสิเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาด้วยอาบน้ำดีกว่าร้อนชะมัด ชึบชึบ เฮ้ยอาบน้ำแล้วค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อยโอเคงั้นต่อไปเนี่ยเราไปดูกฎข้อที่สามกันดีกว่านะ กฎข้อที่สาม คุณจะเจอกับน้ำมนต์ที่วางอยู่ที่โต๊ะกินข้าวของคุณ ให้คุณเก็บน้ำมนต์นั้นติดตัวไว้ มันจะได้ใช้ในยามที่คุณลำบากเอ๊ะ น้ำมนต์งั้นหรอมินนี่ ทำไมเราถึงจะต้องใช้น้ำมนต์ด้วยล่ะเออฉันก็ไม่รู้นะเนเน่จังนี่ไงมินนี่ฉันว่าขวดนี้เนี่ยน่าจะเป็นน้ำมนต์นะอู้จริงด้วยเนเน่จัง ว่าแต่ขวดน้ำมนต์เนี่ยทำไมมันดูน่ากลัวแปลกๆก็ไม่รู้เนาะคงไม่มีอะไรหรอกฉันว่ามินนี่เนี่ยเก็บใส่กระเป๋าไว้ดีกว่านะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเก็บไว้กับมินนี่ก็แล้วกันว่าแต่แล้วกฎข้อต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันหรอ
กฎข้อที่สี่ในการเซ่นไหว้บรรพบุรุษของเรา ให้คุณนำเนื้อสดๆมาเซ่นไหว้ และจุดธูปอัญเชิญให้ท่านมากินของนั้น
เออ มินนี่ว่ามันแปลกๆหรือเปล่าวะทำไมเราเซ่นไหว้บรรพบุรุษถึงจะต้องใช้เนื้อสดด้วยล่ะ ฉันเนี่ยเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยนะ จริงด้วยเนเน่จัง ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ว่าทำไมเราถึงจะต้องเซ่นไหว้ให้บรรพบุรุษ แล้วจะต้องเป็นเนื้อสดๆด้วยนะ แต่เอาเหอะเอาเหอะเราเนี่ยมีหน้าที่ทำตามกฎก็ทำไปเถอะนะ เออว่าแต่เนื้อสดๆอยู่ไหนกันนะ ฉันว่า พวกเนื้อสัตว์เนี่ยน่าจะอยู่ในช่องฟรีซนะมินนี่ลองเปิดดูไหม โอเคโอเค อ้า ฮะเอ้ยมินมินมินนี่ทำไมในช่องฟรีซของ บ้านคุณยายเนี่ยถึงมีหัวคนอยู่ในนี้ได้ล่ะ เออเออฉันฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนเน่จัง เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี เออ ฉันว่าเราเราเนี่ยปิดช่องฟรีซก่อนดีกว่านะ หรือว่าเราเนี่ยจะต้องแจ้งตำรวจงั้นเหรอ เฮ้ยเออฉันว่า เราแจ้งตำรวจไปเนี่ยตำรวจก็คงไม่เชื่อหรอกนะ เออหรือว่าอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา มันอาจจะไม่ได้มีอะไรในช่องฟิตก็ได้นะ เราเนี่ยลองเปิดดูใหม่ดีไหม เออ เปิดดูก็ได้ หนึ่ง สอง สามแล้วเมื่อกี้หัวคนหายไปไหนแล้วล่ะมินนี่ นั่นนะสิเนเน่จัง เออ ฉันว่าพวกเราสองคนเนี่ยอาจจะนอนน้อยก็เป็นได้นะ เราสองคนก็เลยแบบเพลียเพลียตาผ้ามัวน่ะ อืม ก็คงเป็นอย่างนั้นเรามั้ง ไม่มีอะไรก็แล้วไป ในช่องฟิตเนี่ยไม่มีเนื้อสดงั้นแสดงว่าอาจจะอยู่ช่องธรรมดาก็ได้นะ นี่ไงเนเน่จังเนี่ยมีทั้งเนื้อไก่แล้วก็เนื้อหมูด้วยนะเนี่ย งั้นฉันว่าเราเนี่ยเอาไปทั้งสองอย่างเลยก็แล้วกันนะ ทั้งเนื้อไก่แล้วก็เนื้อหมู จากนั้นก็จะต้องเอาธูปไปด้วย เราเอาเซ่นไหว้บนโต๊ะกินข้าวเลยก็แล้วกันเนาะ วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน จากนั้นเราก็จะต้องจุดธูปวางไว้ตรงบรรพบุรุษที่อยู่นะที่บ้านหลังนี้ ขอให้มากินของเซ่นไหว้ที่พวกหนูสองคนเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ ในที่สุดฉันก็จะได้กินของดิบๆสักที ฉันเนี่ยหิวชะมัดเลย ขอกินเลยก็แล้วกัน โอ้ยของสดๆนี่มันอร่อยเป็นบ้าเลยอ้า พะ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 ผี เออเอ้ยจริงจริงด้วยมินนี่ผีผีบรรพบุรุษบ้าอะไรทำไมสภาพถึงเป็นแบบนี้กันได้เนี่ยเออน่าน่ากลัวจังเลยเนเน่จังขอบคุณพวกแกสองคนมากเลยนะที่เอาของดีมาเซ่นไหว้ให้ฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาใหม่นะจ๊ะ เฮ้ยมัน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 หายไปแล้วมินนี่เอ้ยทำไมทำไมน่ากลัวจังเลยอะจจริงด้วยเน่ๆจังเอ้ยฉันเริ่มอยากกลับบ้านแล้วสิไม่คิดไม่ฝันเลยว่าที่บ้านคุณยายเนี่ยจะมีเรื่องพวกนี้ด้วยอะ กฎข้อที่ห้าคุณจะเจอกับหญิงสาวปริศนาเธอจะมาขอส่วนบุญเราแนะนำว่าคุณห้ามให้ส่วนบุญแก่เธอเป็นเด็ดขาดให้คุณรีบไล่เธอไปในทันที ถ้าคุณเผลอให้ส่วนบุญเธอไปแม้แต่นิดเดียวเธออาจจะไปเรียกพวกของเธอมาเต็มบ้านของคุณแน่นอนเราจะเจอกับหญิงสาวปริศนามาขอส่วนบุญแล้วนะเน่ๆจังยิ่งอ่านไปเรื่อยๆยิ่งน่ากลัวขึ้นทุกที
พี่สาวคนสวยจ้า หนูเนี่ยน่ารักหรือเปล่า
เอ้ยปะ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 ผี เอ้ยบทบทจะโผล่มาก็โผล่มาแบบนี้เลยเหรอเนี่ยโผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง
พี่สาวจ้าหนูสวยหรือเปล่า
เออเออเออสสสวยจ้า
หนูเนี่ยไม่รู้จะไปไหนเลยจ้ะพี่สาว หนูอยากจะมาขอส่วนบุญพี่ๆสองคนได้ไหมจ๊ะ ถ้าได้ส่วนบุญจากพี่ๆทั้งสองคนเนี่ย หนูว่าหนูน่าจะไปที่อื่นได้นะ และน่าจะได้บุญเยอะเลยล่ะจ้า
เอ้ยเออไม่ไม่ไม่ได้จ้ะน้องพอดีว่าพวกพี่สองคนเนี่ยก็ก็ไม่มีส่วนบุญหรอกนะจ๊ะไปหาที่อื่นเอาดีกว่านะ
นะคะพี่สาวคนสวย หนูเนี่ยแค่ขอส่วนบุญคนละนิดคนละน้อยเองนะคะ
ไม่ไม่ไม่ได้จ้ะพี่ว่าหนูเนี่ยไปขอที่อื่นดีกว่านะพวกพี่สองคนเนี่ยไม่สะดวกหรอก
หนูบอกว่าหนูอยากได้ส่วนบุญให้หนูมาซะดีๆ
อ้ายเออเออใจใจเย็นๆนะน้องพอดีพอดีว่าไม่ได้จริงๆน่ะออกออกไปนะไม่งั้นเนี่ยถ้าหนูไม่ออกไปเนี่ยพวกพี่สองคนจะแช่งหนูจริงๆแล้วด้วย
ยายบ้าสองตัวนี้ ฉันแค่มาขอส่วนบุญนิดๆหน่อยๆทำเป็นห่วงได้ งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะมาหาใหม่ก็แล้วกันนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ เอ้ย บทบทจะหายไปก็หายไปซะดื้อๆแบบนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะกฎข้อที่หก คุณห้ามทำความสะอาดบ้านในวันตรุษจีนเด็ดขาด ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรมาดลใจให้คุณต้องทำความสะอาด ให้คุณปล่อยมันไว้จนกว่าจะถึงตอนเช้า ถึงจะทำความสะอาดได้ ฉันว่ากฎข้อนี้เนี่ย น่าจะเป็นกฎง่ายๆนะ เออฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มหิวแล้วสิเนเน่จัง ฉันว่าเราเนี่ยลงไปหาอะไรกินที่ห้องครัวกันดีกว่านะ โอเคโอเค ฉันเนี่ยก็เริ่มหิวเหมือนกันมินนี่ อ๋อหิวหิวหิว โอ้ my god เนเน่จัง ดูสิ ทำไมที่พื้นชั้นล่างเนี่ย มีขยงขยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีคราบน้ำอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ตอนแรกเนี่ยยังไม่มีอะไรเปิดแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็มีขยะอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ ฉันว่าเหมือนกฎข้อนี้เนี่ย มันจงใจให้เราอยากทำความสะอาดบ้านมากๆเลยนะ นั่นนะสิ แต่เราเนี่ยห้ามทำผิดกฎแม้แต่ข้อเดียวเลยนะ ยังไงเนี่ยก็จะต้องรอพรุ่งนี้เช้าน่ะ กฎข้อที่เจ็ด ห้ามทำของแตกในวันตรุษจีนเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เกิดลางร้ายก็เป็นได้ เฮ้ย กฎข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าห้ามให้เราทำของแตกในวันตรุษจีนน่ะ ฉันว่าข้อนี้ก็ง่ายอยู่มั้ง ถ้าเราเนี่ยไม่ไปหยิบจับอะไรที่เป็นแก้วหรือว่ากระเบื้องที่มันจะแตกง่ายน่ะ
สวัสดีจ้าสาวๆ ฉันเนี่ยมาหาพวกเธออีกแล้วนะ
อ้า เอ้ย เฮ้ย แน่ๆจัง ไอตัวนั้นน่ะมันมาอีกแล้วอะ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะคิดถึงฉันหรือเปล่า โอ้แจกันนี้เนี่ยสวยจังเลยแฮะ ถ้าฉันทำแต่จะเป็นยังไงนะ
เอ้ย อย่า อย่านะ ไอ้ผีบ้า ออกไปจากของของบ้านฉัน
แค่นี้ทำเป็นห่วงจังเลยนะพวกเธอเนี่ย อยากเห็นแจกันอันนี้แตกจังเลย
ออก ออกไปนะ อย่า อย่ามายุ่งกับของของบ้านฉันออกไป
ฉันจะปล่อยแล้วนะ
เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ โอ้ย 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 ดีนะเนี่ยที่ฉันรับทันน่ะ ไม่อย่างนั้นแจกันอันนี้แตกแน่นอนเลย เฮ้ย เฮ้ย จริงด้วยแน่ๆจัง เออ เออ ว่าแต่ ไอ ไอผีตัวนั้นหายไปไหนแล้ววะ เออ ฉ-ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิ มันคงจะไปแล้วมั้ง
อู้เนเน่จัง เหมือนกฎข้อนี้เนี่ยจะเป็นกฎข้อสุดท้ายของเราแล้วนะ กฎข้อที่แปดเขาบอกไว้ว่า กฎข้อที่แปด ถ้าคุณโชคดี คุณจะเจอกับยายแก่นำอ่างเปามาให้คุณ และเธอจะมอบแต่สิ่งดีๆ ให้คุณพูดขอบคุณเธอชินเจียยุ่ย ชินนี่หัวไฉเชียเชีย แล้วเธอจะจากไป แต่ถ้าคุณโชคร้าย คุณจะเจอกับลุงแก่ฟันแหลม ลุงคนนั้นจะทำท่าทีนำอ่างเปามาให้พวกคุณ คุณห้ามรับมันเด็ดขาด เพราะในนั้นจะเป็นจดหมายสั่งตาย ให้คุณรีบไล่ลุงแก่คนนั้นไปในทันที ถ้าไล่แล้วลุงแกไม่ไป ให้คุณรีบนำน้ำมนต์ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ สาดใส่ลุงไปทันที และสักพักลุงจะหายไปเอง เอ้ย ทำไมกฎข้อนี้มันดูน่ากลัวแปลกๆจังเลยอะมินนี่ ระหว่างนี้เนี่ยฉันก็ขอภาวนาให้เราเนี่ยได้เจอกับคุณยายก็แล้วกันนะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ ลุงจอนนี่เองนะจ๊ะจำลุงได้หรือเปล่า
อ้า เออ ลุงจอนนี่ไหนคะ ไม่เห็นจะรู้จักเลย
อ้าวก็ลุงจอนนี่ไงล่ะจ๊ะ ทำไมถึงจำกันไม่ได้ล่ะเนี่ยโหลุงเสียใจแย่เลยนะจ๊ะ
เอ้ย ออก ออกไปนะ นี่มันบ้านพวกฉันสองคนออกไปนะไอ้ลุงบ้า
โอ้ยลุงเนี่ยเพิ่งจะมาถึงเองนะจ๊ะ ทำไมมาไล่กันอย่างนี้เนี่ย ลุงอุตส่าห์จะนำอ่างเปามาให้พวกหนูสองคนเลยนะ ไหนๆก็วันตรุษจีนแล้วเนี่ย ลุงก็อยากจะให้อ่างเปานะจ๊ะ รับไปหน่อยนะ
เฮ้ย ไม่ไม่ พวกฉันสองคนเนี่ยไม่รับของจากใครทั้งนั้นแหละ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ฮึฮึฮึแค่นี้ทำเป็นไล่กันได้นะจ๊ะเด็กๆ รับไปเถอะ ลุงเนี่ยมีอ่างเปาให้เยอะแยะเลยนะ ในซองนี้เนี่ยมีตังค์เป็นปึกๆเลยนะจ๊ะ
เอ้ย ไม่ ไม่เอา ยังไงพวกหนูสองคนก็ไม่เอา จะออกไปดีๆ หรือจะให้ฉันแช่งฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างงั้นเหรอ ฉันเนี่ยไม่กลัวหรอก
เอ้ย มินนี่ มินนี่ ลืมไปหรือเปล่าว่าเราเนี่ยมีน้ำมนต์อยู่นะ รีบหยิบออกมาแล้วสาดใส่มันไปเลย เออ จริงจริงด้วยเนเน่จัง หยิบก่อนนะ
เอา เอาไปเร็วๆ ฉันเนี่ยจะต้องไปบ้านหลังอื่นต่อ เอาไป
เอ้ย เอ้ย ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้ย ออกไปนะอีลุงบ้า เอาไป ออกไป โอ้ย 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 ร้อน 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 โอ้ย ไอ้บ้า ฝากไว้เถอะ ฝากไว้เถอะพวกแกสองคน
เดี๋ยวฉันจะมาใหม่โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหมือนไอ้ลุงบ้านั่นจะไปแล้วนะเนเน่จังด้วยมินนี่เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ยแล้วในในกฎเขาบอกอะไรอีกหรือเปล่าอ่ะในกฎบอกไว้ว่า และนี่คือกฎข้อห้ามของเราในวันตรุษจีนถ้าคุณผ่านมาถึงจนครบกฎข้อที่แปดได้ และไม่ผิดกฎสักข้อแสดงว่าคืนนี้กฎข้อห้ามของเราเป็นอันเสร็จสิ้นเฮ้ยแสดงว่าเราเนี่ยทำกฎข้อห้ามครบทุกข้อแล้วใช่ไหม แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ผ่านพ้นไปได้แล้วใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้ก็เช้าแล้วด้วยแสงสว่างแล้วรู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันทีจริงด้วยเนเน่จัง ฉันเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยอ่ะเอ้ยใครโทรมากันเนี่ยฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ้าวมินนี่แม่เองนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยลูกอยู่ไหนละจ๊ะทำไมไม่อยู่บ้านล่ะ
อ้าวแม่เองเหรอคะก็พอดีว่าตอนนี้เนี่ยมินนี่กับเนเน่จังอยู่บ้านคุณยายมะลินะคะวันก่อนคุณยายมะลิโทรมาให้เนเน่จังแล้วก็มินนี่เนี่ยมาเฝ้าบ้านให้นะคะ
คุณยายมะลิงั้นเหรอจ๊ะแต่ว่าคุณยายมะลิของลูกเนี่ยลูกลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าคุณยายมะลิเสียไปตั้งนานแล้วนะจ๊ะ
ฮะ อะไรนะคะคุณแม่เสียไปแล้วเหรอคะทำไมมินนี่ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไงล่ะจ๊ะตอนนั้นเนี่ยแม่ก็พามินนี่ไปงานศพคุณยายอยู่นะลืมแล้วหรือยังไง
ตั้งนานนู่นแล้วอะนะคะตั้งแต่หนูยังเด็กๆหนูก็ไม่คิดว่าอันนั้นน่ะจะเป็นงานศพของคุณยายมะลิ แล้วใครกันล่ะคะที่โทรให้หนูกับเนเน่จังเนี่ยมาเฝ้าบ้านให้
เออเรื่องนั้นแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าหนูเนี่ยรีบกลับบ้านมาได้แล้วนะจ๊ะ
เออเออค่ะค่ะแม่เดี๋ยวหนูเนี่ยจะรีบกลับบ้านเลยก็แล้วกันนะคะเอ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย